ผลไม้ว่าหวานแล้วนะคะ
อืม
พีคมีอะไรที่หวานกว่าค่ะเพราะว่าช่วงนี้คือข่าวดีบ้านฉัน
อะไรอ่ะ
พี่มีหนุ่มหล่อล่ำจากแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ
อืม โอ้โห
เขามีความฝันว่าเขาอยากจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ประเทศไทย
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน
และตอนนี้เขาก็อยู่ประเทศไทย
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาทำฝันของเขาได้แล้วและเขาภูมิใจมากที่เขาได้มาอยู่ในประเทศไทย
ว้า
ครับ
นะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเรียวตะครับผมชอบเมืองไทยมาก และผมฝันว่าอยากอยู่ที่เมืองไทย วันนี้ ฝันของผมเป็นจริงแล้วอันนี้คือข่าวดีของผม ขอบคุณครับ
และหนุ่มจากแดนอาทิตย์อุทัยท่านนี้ก็คือคุณเรียวตะเจ้าของช่อง TikTok และ YouTube เรียวตะ in Thailand ค่ะ
อย่างที่น้องพีคบอกนะคะว่าคุณเรียวตะเขาอยากจะอยู่เมืองไทย และดีใจสุดๆเลยที่ตอนนี้ได้มาทำงานที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่าคนไทยอย่างเราก็ใจฟูเลยแหละค่ะ ที่อยากมีคนมาอยู่บ้านเราแบบนี้ ชักอยากจะรู้จักคุณเรียวตะให้มากขึ้นกว่านี้แล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเราไปเจอกับเขาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญนี่เลยโอ้โห
เชิญค่ะ เป็นไงคะ
อ่ะ
หล่อเหมือนในคลิปที่พี่เปิดให้ดูไหมคะ
หล่อมาก
เออเรียวตะฟังไทยรู้เรื่องเลยใช่ไหมฮะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้ว
ใช่ครับ หนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปี
หนึ่งป
ใช่
อ๋อ
ี ทำไมถึงชอบเมืองไทย
อ่าผมเคยมาเที่ยวเมืองไทยเจ็ดครั้ง
เจ็ด
แล้วก็
เจ็ด
ครั้ง
ใช่
ครั้ง
สนุกมากแล้วก็อยากอยู่เมืองไทยอ่าชอบคนไทย
ชอบคนไทย
คนไทยใจดีแล้วก็สนุกมาก
คนไทย ผู้หญิงไทยผู้หญิงไทย
สวย
โอ
ผู้หญิงไทย
ไหม
เคไหม
สวยไหม
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
อ่าแล้วทำไมถึงพูดไทยได้แล้วอะคะ
อ๋อ
เรียนเรียนภาษาไทย
อื
แล้วก็
ม
มีห่วงคนไทย
เพื่อคนไทย
ศึกษามาก
ทำงานอะไรทำงานอะไรครับ
ถูกใจมากเลย
ทำงานบริษัทบริษัทกาแฟจากญี่ปุ่นครับ
อ๋อบริษัทกาแ
บริษัทกาแฟ
ใช่ครับ
ฟ
แล้วเปลี่ยนงานเพื่อมาอยู่ไทยเลยเหรอครับ
จะอยากอยู่ที่นี่เปลี่ยนหยุดทำงานที่ญี่ปุ่น
อยากอยู่ที่นี่
หยุดทำงานที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ หาหาบริษัทที่ที่เมืองไทย
อ๋อ อ๋อ
แล้วได้ข่าวว่าเงินน้อยลงก็ยอม
ใช่ครับ ง่ายหน่อยได้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเพราะอยากมาอยู่เมืองไทย
ใช่ อยากอยู่อยากอยู่
โอ้โห
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
อ๋อ งานหนักไหมงานหนักไหม
ที่ผมทำงานมากกว่า
มีเรื่องราวอะไรที่อยู่แบบประทับใจในเมืองไทยบ้าง
เคยไปไปเที่ยวใช่ไหมแล้วก็
ครับ
เที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวแม่กำปอ
แม่คำปอง
ครับ แม่กำ
แม่กำ
แม่คำ
ปอ
ปองอ่า
ปอง
ขับรถจากเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ผมลืมลืมปิดไฟ
หรือปิดไฟ
ใช่
แบตเตอรี่หมด
แบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่หมดขับรถไม่ได้
ครับ
แล้วก็แล้วก็
รถสตาร์ทไม่ติด
ท่านท่านเล็กมากมาก
อ่าฮะ
รถมาเยอะๆโอ้
รถมาเยอะ
อ่า
panic panic โอ้ประมาณสี่สี่คนมา
อ่า
ช่วยผม
สี่คนจากไหนก็ไม่รู้มาช่วย
มามาช่วยมาช่วยยืมแบตเตอรี่คนไทยใจดีมาก
อ๋อ happy
โอ
คนไทยใจดีมาก
มาก
โอ้้ประทับใจ
ครับ
แล้วภาษาไทยเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตในเมืองไทยไหม
นี่นี่หน่อยอ่า one story มี one story
อ่าฮะ
อ่า
อืม
ภาษาญี่ปุ่น feeling good
อืม
is only one word อ่า気持ち
คิโมจิแปลว่าอะไรฮะ
คิโมจิ
เมื่อไรกัน
แปลว่าอะไรนะพี่คิโมจิ
สบายเหรอ
สบาย
อ่าสบาย
เดเพื่อนคนไทยอ่าสอนผม気持ち
สบาย
อ่า
ภาษาไทยเสี่ยว
อืม
อ่าโอเคมันคือความหมายมันใกล้กันกับภาษาญี่ปุ่นแล้วยังไง
เด็กคิดว่า気持ちเสี่ยวแล้วก็ไป
อ่ะ
massage
อยู่ไป massage
ไป massage foot massage
what happened foot massage
อ๋
แล้วก็
อ๋อ
อ
ฟุตมาสาจโอเค
โอ้ 気持ち気持ちโอ้
อ่ะ
ผมต้องพูด気持ちโอ้ เสี่ยว ทุกคนทุกคนที่ massage
งงเลยไหม
ตกใจ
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 ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเอาพูดคำว่าเสียวไม่ได้
ห้ามเสียวห้ามเสียวอ๋
อ๋อ
อ๋อ
อภาษาไทยยากไหมคะ
โออิชิ อืมเมื่อก่อนอยู่ที่ภาษาอ่าอยู่ที่ประเทศเยอรมนี
อือฮึ
อืม
แต่คิดว่าภาษาเยอรมนียากมากกว่า
อ๋ออยู่
อ่า
อ๋อ
ภาษาไทยไม่ยากแต่ accent ยากมาก
อื
อ๋อ accent ยาก
ม
ข้าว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 
ขาวขาวเข้า
อ๋อ
ขาว
เออใช่
อ่า
เขาเขาเข้าเขาเขา
เออเนาะ
และทางทีมงานนะคะก็ได้ไปส่องความน่ารักของคุณเรียวตะในช่องเรียวตะ in Thailand ก็ยิ่งสัมผัสถึงความชื่นชอบของคุณเรียวตะที่มีต่อเมืองไทยค่ะ ซึ่งคอนเทนต์ของคุณเรียวตะเนี่ยนะคะเขานับเป็นวันเลยค่ะ ว่าเขามีชีวิตอยู่ในเมืองไทยกี่วันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็อยู่มาได้เกือบ ห้าร้อย วันแล้วนะคะเนี่ย และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การอยู่ การใช้ชีวิตประจำวันบอกได้เลยว่าไทยไทยสุดๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เชื่อแล้วค่ะว่าคุณเรียวตะชอบเมืองไทยจริงๆ อาริกาโตโกไซมัสค่ะ คุณเรียวตะ
มีแฟนไหมคะ
ก็มีฟังครับ
นั่งสวยอยู่นะไม่เห็นเหรอ
ระหว่างเพื่อนกับแฟนใครสอนภาษาไทยมากกว่ากัน
เพื่อนทำงาน
เพื่อนทำงาน
อ๋อ
แม่
ฟังไม่ส่งไม่ส่ง
แฟนไม่สอนเพราะอะไรอ่ะ
ภาษาไทย
why
ไม่รู้คิดว่า ถ้าผม พูดภาษาไทย
ดีมากอ่ะ
ดีมากผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
จะเข้ามา
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ฉลาดมาก
อ๋ออย่างนี้นี่เองจะอยู่เมืองไทยนานแค่ไหนครับเรียวตะ
หกสิบหกสิบปีครับ
หกสิบปี
โอ้ อยู่อีกหกสิบปี
forever ครับ
forever
forever คืออยากอยู่เมืองไทยเลย
ว้า
อยู่
ว
อยู่ที่นี่หนึ่งปีชอบมาก
ทำไมถึงเริ่มต้นทำช่อง TikTok
อยู่ที่นี่สนุกมากแล้วก็
อ๋อ
อยากแชร์
อยากแชร์อยากเก็บไว้ดูในอัน
ใช่อยากแชร์อยากแชร์ทุกคนทุกคน
อ่า
คนญี่ปุ่น enjoy living เมืองไทย
โอ
อ๋
ใช่
้ยน่ารักเนอะเรียวตะรักเมืองไทยไหมคะ
อ
รักมากค่ะ
โอ้
โอ้
โอ้รักมาก
ย
เรียวตะอยากพูดอะไรถึงแฟนคนไทยที่กำลังดูเรียวตะอยู่ตอนนี้ฮะ
ありがとうございます。
อ่าขอบคุณโถน่ารักมากๆเราก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าอาริกาโตโกไซมาสยังไงก็ตามติดตามสนับสนุนด้วยนี่คือคนต่างชาตินะครับ
เออ อาริกาโตโกไซมัส ครับ อืม
ที่ให้ความสำคัญกับประเทศเราเห็นความสวยงามของประเทศเราบางทีมากกว่าคนประเทศเราเองซะด้วยซ้ำอย่างเงี้ยยิ่งน่าสนับสนุนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคร
ใช่ ขอบคุณครับเรียวตะครับ
ับ